มื้อนี้ก็เดินออกมาทำงานอีกคือเก่าล่ะจ้า หิมะตกรินจ้ะ ตกปรอยๆ แต่บ่แรง บ้านเราก็เอิ้นฝนตกริน อยู่นี่เอิ้นหิมะตกริน หิมะตกรินจ้า โอ๊ยตายตายเลยสะดุดล้ม มื้อนี้วันจันทร์คนคือเงียบแท้ ว่าว่าวันอาทิตย์เงียบแล้วมื้อนี้เงียบคัก เงียบมิดสิหลี วันนี้ก็เดินไปทำงานเหมือนเดิมล่ะจ้า ถ่ายบรรยากาศชิลๆให้ดู ดูหิมะตกรินค่ะ มื้อนี้ถือโทรศัพท์ได้โดนเนาะ บ่ มือบ่ชา ปกติบ่ได้ถือโทรศัพท์โดนปานนี้เด้อ มือชาเด้อพี่น้อง ฝนตกรินเด้อจ้า หิมะตกริน ยามเฮ็ดงานจ้า มื้อนี้วันจันทร์เด้อจ้า วันจันทร์ ใกล้สิสิ้นเดือนเงินใกล้สิออกอีกแล้วครับพี่น้อง ทำงานก็รอเงินเดือนนะจ้า บ่ได้มาหาผัวเด้อจ้า มาหาทำงานจ้า คนทำงานทำการก็ต้องรอเงินเดือนจ้า เงินเดือนออกวันที่ยี่สิบห้านะคะ ใกล้จะออกอีกแล้วจ้า บ๊ายบาย